สวัสดีครับผม เจอกันกับช่องคักขนาดครับมื้อนี้เฮาสิมาชมสวนอินทผลัมไร่พิรพัฒน์แอนธนวินอยู่อำเภอสาสขันจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เป็นสวนหนองไม้อินทผลัมนี่เป็นปีที่2ครับเป็นสวนของหมู่ผมเองของครอบครัวครับ พอดีผสมเกสรติดแล้วแล้วก็อยู่ในช่วงขัดหมากครับนี่ พ่อกับแม่เพิ่นคัดหมากแล้วที่แรกมันสิหนาแน่นหมดเลยครับหนาติดกันมาครับเพิ่นก็เลยคัดออกเพื่อให้มันจะบ่ได้ญาติอาหารกันนะครับให้มันเจริญเติบโตให้มันหน่วยใหญ่ๆนี่ครับ อันนี้สิเป็นพันธุ์บาฮีครับ เป็นผลแลบมาจากบาเลนครับนี่ครับ หน่วยหน่อยเดี๋ยวก็ใหญ่ครับอีกประมาณกลางปีช่วงมิถุนากรกฎาพอดีครับ นี่ครับที่มีหลายต้นครับ หลายต้นมากเลย พ่อกับแม่เราเฮ็ดหมายไว้ครับ ต้นได้ขัดหมากแล้วเพิ่นก็สิหมายเป็นอันนี้ไว้จึงบ่ลืม จึงบ่หลงครับ นี่ครับ อยู่นี่สิมีทั้งหมด200กว่าต้นครับ ปีที่2นี่รู้สึกว่า ออกหลายกว่าปีแรกครับ นี่ครับ เป็นหมากประมาณเลยครับ หน่วยใหญ่มันสีเหลืองหวานครับตัวนี้บ่ได้เป็นเพาะเมล็ดนะครับ ตัวนี้เป็นเนื้อเยื่อทั้งนั้นครับ นี่ครับพาเขาไปในสวน มาถ่ายให้เบิ่ง เฮาก็ถ่ายไปได้หลายแนวนะครับส่วนมากผมสิถ่ายแต่แนวกิน เปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับนี่ เต็มหมดเลยครับ นี่ครับ แต่ละต้นปีนี้ปีที่2ของสวนนี่แต่ละต้นนี่หลายจันมากครับ ก็มูลค่าที่ตีไว้คร่าวๆนะครับคร่าวๆอาจจะบ่ตรงอาจจะบ่แม่นคร่าวๆครับ ประมาณ3 ล้านกว่าบาทครับ หมดนี่ครับ ออกปีละเที่ยครับ นี่ครับ ต้นอินทผลัม พืชซุมนี้มันจะเป็นพืชตระกูลผมคิดว่าน่าจะเป็นพืชตระกูลพวก ตระกูลปาล์มบ่คือส่วนมากมันสิมีด้วงสิมีตระกูลมะพร้าวเนาะ มันสิมีวัชพืชหรือว่าศัตรูพืชนั่นแหละ สิเป็นด้วงครับด้วงมะพร้าวหรือว่าด้วง สาคูนะครับสิมักมา กินใจกลางอยู่ในข้างในมันครับบางเฮ็ดให้ต้นตายก็มี ตายหลายต้นแล้วนะครับสวนของผม เพราะว่ามันสิมีด้วงสาคูด้วงมะพร้าวที่มักกินใจกลางมันเจาะเข้าไปข้างใน บางเที่ยพ่อเลาก็สิเอาอันแนววัดไข้ไหมครับ แนววัดไข้ของหมอที่วัดคลื่นหัวใจนะอันดังตึบตับตึบตับนะ เอาไปใส่แล้วก็มาวัดเบิ่งคันได้ยินเสียงด้วงเลาก็สิเจาะลงไปแล้วก็ทำลายเลยครับเพราะว่ามันบ่คุ้มนะครับ <laughs> มันตายมา นี่ครับเบื้องต้นนี่ครับ หญ้า บ่เป็นว่าปล่อยมันขึ้นจังซี่นะครับ พอดี ทางน่ะมันเป็นทางน้ำไหลผ่ายามน้ำยามเฮาตัดหญ้าแล้วน้ำมันไหลผ่าหญ้ามันก็เกิดคือเก่าครับตัดแล้วก็เกิดไวบักคักครับ นี่ครับ นี่ครับต้นนี่ โอ้ เพิ่นทันได้คัดนะครับนี่ ทันได้คัดหมากมันสิเป็นจังซี่ครับเพราะว่าบ่เห็นพ่อกับแม่หมายไว้นี่ครับ หน่วยมันสิหนาแน่นประชากรมันหนาแน่น บางเที่ยก็มันสิอาจสิเกิดการญาดอาหารหน่วยมันสิบ่สมบูรณ์ครับนี่ มันยังหนาแน่นอยู่ครับนี่ นี่ครับ บางคนอาจจะคิดว่าปล่อยไปเลยก็มันอาจสิบ่ใหญ่ ให้มันสุดๆครับคันเราคัดหมากผมคิดว่าคันคัดหมากแล้วมันอาจสิใหญ่สุดมันสามารถสิแบ่งเป็นเกรด A เกรด B เกรด C เลยครับ นี่ครับ นี่ทันได้คัดหมากคือกันครับ พูดแล้ว แม่นหมดเลยครับแถวนี้ออกหมดเลยครับ200กว่าต้น สิบ่ทายยางหมดนะครับมันหลายต้น นี่ครับต้น นี่ทันได้คัดคือกันครับ ต้นนี้ที่รู้สึกว่าสิออก เฒ่ากว่าหมู่ครับ นี่ครับอันถุงพ่อกับแม่ทันได้ออกอะ มันยังน้อยอยู่ครับ ผสมติดแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นสิขอไว้ก่อน นี่ครับ บางจันออกก็งิกงอจั่งซี้เลยเด้อครับมันสิเป็นผมคิดว่าน่าจะเป็นตระกูลปาล์มตระกูลมะพร้าวนะครับมันออกคล้ายๆกันครับ งิกงอจั่งซี้ก็มีครับ นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งก็มีนะครับถนนหลายเติบครับ โรงงานเฮาสิอยู่ฝั่งนี้ครับ ผู้ใดเข้ามาหาผมก็สิได้พาสวนอินทผลัมเข้าไปเป็นแนวสิก่อนครับ ไปจังซี้ นี่ครับ ประตูทางกันครับอยู่ติดสะพานเทพครับ ติดสะพานเทพสุดาประมาณ1 กิโลเมตรครับ อยู่บ้านตาที่ตั้งอยู่บ้านโนนวิเศษครับ อยู่อำเภอสาสขันจังหวัด กาฬสินธุ์ครับ ผู้ใด แวะมาเล่นแวะผ่านมาก็ ติดต่อผมนะครับมีเบอร์โทรอยู่หน้านะครับข้างหน้าจะเป็น ป้ายคำว่าร้านรับซื้อของเก่านะครับแต่ว่าที่จริงมันเป็นโรงพลาสติกของผมผมก็เล่นของเก่านะครับ เป็นของเก่าทุกโตเลยครับแต่ว่าโรงหลักเฮาสิ เครื่องจักรบดพลาสติกซะส่วนหลายครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็มีเลย นี่ก็ทันได้คัดคือกันครับเพราะว่ามันหลายต้นพ่อกับแม่เลาคัดสองคนเองครับ เพราะว่าต้องหาคนงานเขามาคัดเพิ่ม เกณฑ์คนงานเขามาคัด รับสมัคร ดูครับแม่นหมดเลยครับ นี่ครับ เราก็มาชมสวนไร่พิรพัฒน์ แอนธนวินครับพิรพัฒน์นี่จะเป็นชื่อฟีฟ่าครับธนวินจะเป็นชื่อลูกชายผม เป็นชื่อยูฟ่าก็เลยตั้งสองคนใส่กันครับ นี่ครับผู้ใดผ่านมาแวะอยากมาถ่ายรูป ผมแนะนำให้มาถ่ายช่วงหมากที่มันสุกแล้วอีกประมาณ2 เดือนครับ คันหมากมันสุกแล้วมาถ่ายรูปมันสิงามครับเขามาเยี่ยมชมสวนเขามาซื้อเขามาอุดหนุนได้ครับ บ่ซื้อเขามาชิมก็ได้ครับเขามาเล่นมาถ่ายรูปมาเบิ่งผู้ใดบ่เคยเห็นก็เขามาเบิ่งมาแวะมาอันนั้นก็ได้ครับ แวะเขามาเล่นนำผมก็ได้ครับ ก็ข้างข้างโรงงานก็สิมีสนามรถมอเตอร์คอร์สของผมครับ เดี๋ยวคันผู้ใดขี่มอเตอร์คอร์สเป็นหรือว่ามีรถติดรถมาก็เอามาขี่ในสนามผมได้ครับขี่ทุกวันอาทิตย์กับวันเสาร์ หลักๆที่ขี่ทุกวันอาทิตย์ครับเสาร์ก็ขี่ได้ครับ นี่ครับ อันนี้เบิ่งแบบบ่ได้ลงรายละเอียดปานใดครับเพราะว่ามันยังหมากน้อยอยู่ หมากออกเหลืองๆน่ะเดี๋ยว เราสิมีการชิมคาต้นเด็ดชิมเบิ่งหวานบ่ แต่ว่าผมตามที่ผมกินมาแล้วนี่บ่มีฝาดครับ เพราะว่ามันเป็น เนื้อเยื่อครับ บาฮีชื่อพันธุ์บาฮีใหญ่ โอเคครับคลิปนี้ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามคักขนาดคือเก่าครับโดนๆเที่ยเฮาพ้อกันครับ สิพยายามถ่ายดูๆครับถ่ายเรื่อยๆถ่ายทุกแบบครับ โอเคครับเอาล่ะ